มีข้อร้องเรียนจากคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะและได้ถ่ายภาพที่น่าจะเป็นเบาะแสด้วยตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดงานบั้งไฟที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นงานบั้งไฟนอกฤดูกาลค่ะจัดขึ้นมา 2-3 วันแล้วและคาดว่าจะจัดต่อไปถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยข้อสังเกตที่เกิดขึ้นก็คือระบุว่าการจัดงานแบบนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเจตนาแอบแฝงเรื่องการพนันติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
ภาพนี้ถูกบันทึกและส่งมาจากคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีเสียงผู้ร่วมงานบางคนตะโกนเอาใจช่วยให้บั้งไฟทะยานขึ้นไปสูงที่สุด บรรยากาศในภาพหากดูทั่วไปจะพบว่าเป็นเพียงงานประเพณีจุดบั้งไฟ ภาพนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวานนี้ที่สนามจุดบั้งไฟบ้านหนองหล่มตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ที่แจ้งเบาะแสบอกว่าการเข้าชมประเพณีเล่นบั้งไฟที่นี่ต้องจ่ายค่าบัตรผ่านก่อนเข้างานคนละ200 บาท แสดงให้เห็นว่าผู้จัดงานทำเป็นระบบแจ้งจำนวนบั้งไฟที่จะจุดในงานและเตรียมพื้นที่จอดรถสำหรับผู้เข้าร่วม ที่นี่ไทย PBS ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านี่เป็นการจัดงานบั้งไฟนอกฤดูกาลเพราะปกติประเพณีจุดบั้งไฟนิยมจัดขึ้นหลังเทศกาลสงกรานต์หรือเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนกรกฎาคม ถือเป็นประเพณีขอฝนและทำบุญวันวิสาขบูชา การจัดกิจกรรมแต่ละครั้งต้องขออนุญาตจากฝ่ายปกครองในอำเภอหรือจังหวัดและตำรวจท้องที่ ที่นี่ไทย PBS สอบถามไปที่นายอำเภออำเภอม่วง 30 ได้คำตอบว่าทราบข้อมูลการจัดงานแล้วแต่บอกว่าผู้จัดงานทำตามขั้นตอนมีทั้งการลงประชามติจากคนในพื้นที่และการขออนุญาตที่ถูกต้อง
เราก็บอกกับคนจัดหรือว่ากรรมการจัดงานแล้วนะครับ ว่าจะต้องดูแลพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ ต้องดูแลอย่าให้เกิดความเสียหายเสียหายต้องรับผิดชอบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนทรัพย์สินทุกคน
อ๋อครับ ครับ
และเรื่องเล่นการพนันก็จะห้ามนะครับ
ปกติจะมีคนแจ้งเรื่องการพนันเข้ามาไหมครับ
ก็ บางทีก็มีนะฮะ
ครับ
เราก็ประสานไปทางตำรวจและทางผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่มีการแจ้งเข้ามา
แต่ข้อมูลนี้ขัดแย้งกับผู้ร่วมงานคนหนึ่ง ที่ยืนยันว่าพบการเล่นพนันบั้งไฟในงานนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนหนึ่งเป็นคนต่างถิ่นมีจุดจอดรถยนต์อย่างเป็นระบบและเดิมพันด้วยการกำหนดตัวเลขระยะเวลาที่บั้งไฟพุ่งขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด นอกจากนั้นยังพบพระสงฆ์ไปชมการจุดบั้งไฟ กระดาษแผ่นนี้แสดงลำดับและรายละเอียดของบั้งไฟใหญ่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟหมื่นและบั้งไฟแสน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4-5 นิ้ว เป็นบั้งไฟระดับที่ 2 จากทั้งหมด 3 ระดับ บั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วขึ้นไป เรียกว่าบั้งไฟล้านและบั้งไฟ 10 ล้าน ส่วนบั้งไฟขนาดเล็กมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1-3 นิ้ว กระดาษแผ่นนี้ยังมีรายชื่อผู้จัดงานระบุไว้อย่างชัดเจน
ก็แล้วแต่แต่ละหมู่บ้านนะครับ ว่าเขาจะจัดกันยังไงเป็นข้อตกลงกันแต่ละหมู่บ้านประเพณีพื้นบ้านนะครับ
คือเป็นเหมือนประชามติของคนในหมู่บ้านหรือเปล่าครับ
ครับครับครับทางอำเภอไม่มีอำนาจอนุญาตเพียงแต่ว่ารับทราบแล้วก็พยายามจะให้เขาอยู่ในกรอบกติกา ก็จะแจ้งไปทางฝ่ายรักษาความสงบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางฝ่ายตำรวจนะครับ
ข้อมูลจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเมื่อปี 2555 พบว่าวงเงินพนันบั้งไฟภาคอีสานในรอบ 1 ปี มียอดรวมประมาณ 56,000 ล้านบาท แบ่งเป็นเขตอีสานเหนือ 14,000 ล้านบาท และเขตอีสานใต้ 42,000 ล้านบาท ขณะที่ช่วงเวลาจัดงานแบ่งตามประเภทบ่อนพนัน คือบ่อนบุญหรือบ่อนในเทศกาล เป็นบ่อนที่เปิดเล่นพนันตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม และบ่อนอาชีพหรือบ่อนนอกเทศกาลที่เปิดเล่นการพนันตลอดทั้งปี เจ้าของรายงานศึกษาชิ้นนี้ อธิบายในรายงานว่าเขตอีสานใต้มีพื้นที่กว้างขวาง มีจำนวนนักพนันและเงินพนันมากกว่าเขตอีสานเหนือ ทำให้วงเงินพนันที่ได้มีจำนวนมากกว่า แม้เขตนี้จะจัดงานบั้งไฟในช่วงเทศกาลเท่านั้น ในรายงานยังมีข้อเสนอแนะให้เปลี่ยนทัศนคติของผู้จัดและผู้ร่วมงานบั้งไฟในการไม่ใช้บุญบั้งไฟเพื่อระดมทุนเข้าชุมชนหรือวัด แยกบั้งไฟออกจากประเพณีและการพนัน และกลับไปสู่ประเพณีทำบุญในวันวิสาขบูชาอีกครั้ง อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน
แค่50%นะครับ